มืด เนี่ยรังแรกที่เอา เนี่ยครับผม เอาไปแล้ว ใกล้กัน เหลือต้นนี้ รังนี้ใหญ่หน่อย ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับผมรังหนึ่ง เจอแล้วครับ รังไม่โต แต่น่าจะขึ้นเอาได้ครับผม ตะแกรงมอไซค์แหละ อยู่ข้างบนนะครับผม เนี่ย น่าจะพอขึ้นเอาได้ อากาศชื้นๆเลยไม่รู้จะหาครบได้ไหมเนี่ย ดูกันครับ เออ นี่ครับผม ไม่โตหรอก พอได้ครับผมดูแล้ว พอได้พอได้ ดีกว่าไม่เจอดีกว่าไม่ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำครบกัน ลุยกันครับ ต้นไม้ก็เยอะ เออ จะลื่นมาก ไปทางไหนดีวะ ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ช็อก อย่าทำกันเล่นนะครับ เพิ่งหน้าฝนเมื่อคืนฝนก็ลง อย่าประมาทนะครับ เซฟได้เซฟเลยนะครับ อ๋อ ได้อยู่ครับ ต่อครับ เชื้อติดขาครับ โอ้หนอครับ เชื้อเยอะมากเลยครับ ติดแข้งติดขาเนี่ยไม่เป็นตะคริวได้ อ๋อ พอได้อยู่ พอได้ก็พอครับ โอ้ พอได้อยู่ครับผม โอเคครับ พอยครับ ต้นไม้ลื่น ระวังคนนะครับผมครับ เหนื่อยครับ ไปพอ โอ้โหควันขโมงเลย ไม่รู้มีน้ำไหมเนี่ย อยู่ครับผม โอ้ควัน ควันเยอะไป เนี่ยตักครับ ผมว่าควัน เยอะไป ควันเยอะครับผม โอ้โห ตักครับ ขอตัวอ่อนก่อน ตัวอ่อนสวยอยู่ โอ้ น้ำ โอ้โหแทบจะไม่มีเลย โอ้ไม่มีทิ้ง โอเคครับผม เกะกะขออนุญาตหย่อนลงครับผม ได้ตัวอ่อนอย่างเดียวสวยอยู่ โอเคครับ ไปครับถอนทอยลง ครับลุยรังที่สองเลยครับผม รังที่สองอยู่ใกล้กัน ซูมให้ดู โอ้ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นี่ปลายมือนี่ครับ มืด เนี่ยรังแรกที่เอา เนี่ยครับผม เอาไปแล้วใกล้กัน เดี๋ยวต้นนี้ รังนี้ใหญ่หน่อย โอเคครับเดี๋ยว ตีทอยขึ้นครับผม ขึ้นครับผม ข้างบน ขึ้นมาครึ่งต้นแล้วครับ ลุ้นครับผม เหนื่อยพักก่อน โอเคครับเจอกันข้างบน ขอให้เป็นนางฟ้าครับผม สวยอยู่ โอเค ตั้งกล้องให้ครับผม โอเคครับผม เนี่ย โอ้ยน้ำฝ่ออีกแล้ว น้ำฝ่ออีกแล้วครับ โอ้ ยังไม่ถึงครับผม นี่ ต้องครับ นี่ครับ ตัดแบบนี้เอา โอ้ ได้แค่นี้ครับผม หัวน้ำก็พอ โอ้ยพึ่งหัวน้ำพอ ใส่ถุงครับผม เหมือนเดิมครับผม ไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ ครับสรุป สามรังขาวๆน้ำไม่มี โอ้โห น้ำแห้งไปหมดเลย ฝนลง